เริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะ ด้วยเมนูที่สดชื่นแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ คุณผู้ชมกับไก่ต้มขมิ้นมะม่วงเบา เมนูสุขภาพที่กินแล้วดับร้อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมนูนี้ค่ะ ไก่ต้มขมิ้นมะม่วงเบาค่ะ เมนูสุขภาพนำผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ เป็นผลไม้ท้องถิ่นภาคใต้อย่างมะม่วงเบาทำเมนูประเภทต้ม
อืม
ที่มีรสเปรี้ยวธรรมชาติจากมะม่วงเบา เพิ่มมิติการกินรูปแบบใหม่ของเมนูไก่ต้มขมิ้น และการกินมะม่วงเบาที่ปกติพี่ต๊อบมักจะกินในรูปแบบแช่อิ่มน้ำตาลซึมๆซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ใช่ถ้ากินดิบก็จะกินกับน้ำปลาหวาน
เห็นไหม
ค่ะ
เอ
น้ำตาลอยู่ดี
อ กะปิน้ำปลาหวานนะครับแต่นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับมาดูขั้นตอนกันหน่อยคุณผู้ชมครับคือขั้นตอนเนี่ยเขาจะเริ่มจากใส่ปีกไก่ลงไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้เนื้อไก่นั้นนุ่มครับใส่มะม่วงเบาลงไปก่อนนิดหน่อยครับเพื่อให้น้ำซุปมีรสชาติที่เปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดเมื่อส่วนผสมเดือดอีกครั้งก็จะใส่ข่าหั่นแว่นตะไคร้หั่นแฉลบแล้วก็หอมแดงกระเทียมลงไปต้มให้เดือดต่ออีก5นาทีครับใส่ขมิ้นหั่นแว่นลงไปเพิ่มความเปรี้ยวด้วยส้มแขกสัก 2-3 ชิ้นแล้วก็ตามด้วยมะม่วงเบาที่เหลือครับใส่ลงไปให้หมดเลยรอบนี้ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนชาเกลือ2ช้อนชาคนส่วนผสมให้เข้ากันครับโรยด้วยใบมะกรูดนะครับแค่นี้เนี่ยก็เติมอีกนิดหน่อยให้สีสันมันสวยขึ้นโดยพริกขี้หนูแดงต้มต่ออีก1นาทีครับยังไม่ได้กินนะฮะต้มก่อนอีก1นาทีก็จะได้ไก่ต้มขมิ้นมะม่วงเบาพร้อมที่จะเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารแล้วล่ะครับ
ค่ะมะม่วงเบาเป็นผลไม้พื้นบ้านทางภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์ค่ะ คือความหอมและรสเปรี้ยว โดยคุณแววตาเอกชาวนานักโภชนาการให้ข้อมูลว่ามะม่วงเบาที่เป็นผลดิบจะอุดมไปด้วยวิตามินซีและมีสรรพคุณทางยา นอกจากจะช่วยระบายแล้วยังช่วยขับเสมหะได้ด้วย ส่วนคุณค่าทางโภชนาการ ผลดิบมีวิตามินซีสูง และผลดิบที่ปรุงแล้วยังมีเบต้าแคโรทีนสูงด้วย รวมทั้งแร่ธาตุฟอสฟอรัสค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเมนูนี้นอกจากคุณค่าทางสารอาหารเยอะแล้วยังมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ เหมาะกับผู้บริโภคทุกวัยค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่ควบคุมน้ำหนัก แต่นะคะพี่แววบอกว่าใครที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง แนะนำว่าลดเกลือหน่อยค่ะ
อื ม
ค่ะ